วันอุ่นใจของบังดานิดและไมด้า วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความหมาย บังดานิดกับน้องไมด้าอยู่บ้านพร้อมหน้ากับมะแก่เอียด เพราะมีแขกคนพิเศษมาเยี่ยม คุณลุงพี่ชายของครูหนิง ที่อยู่ต่างจังหวัด และเพิ่งกลับมาเยี่ยมแม่ผู้เป็นที่รัก แม้คุณลุงจะยังไม่มีหลานเป็นของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่กลับมาเขาจะเต็มไปด้วยพลังใจ เมื่อได้อยู่กับหลานทั้งสอง บังดานิดและไมต้า เด็กๆที่ซนบ้างแสบบ้างแต่ก็เป็นดวงใจของลุงเสมอ กลางวันวันนี้ลุงเข้าครัวเอง ทำเมนูประจำครอบครัวผัดกระเพราไก่ไข่ดาว กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบ้าน เข้าแถวตักข้าวเหมือนในทหารกรมเลยนะ ลุงพูดขำๆบังดานิดรีบตักข้าวจานโตแบบไม่เกรงใจใคร ตักจานแรกไม่พอขอตักจานที่สองแบบหน้าตาเฉย แต่ก็ยังไม่พูดชมสักคำ เสียงแชทจากมือถือดังขึ้นเบาๆ วหยกจากเกาะสมุยส่งข้อความมาแซว บังดานิดทำฟอร์มอีกแล้วปากแข็ง เดี๋ยวขอให้ลุงทำให้อีกคอยดูสิ ครูหนิงได้ยินก็หัวเราะ ของชอบมันเลยนะกะเพราเนี่ยแต่ตอนนี้ใบกะเพรามะแก่หมดแล้ว เสียงหัวเราะดังลั่นครัว วเหยาะโผล่มาในแชทตามมาเสริม วเหยาะก็ทำผัดกะเพราร่อยนะเดี๋ยวหลบไปทำให้กินมั่ง ด้านไมด้านั่งเคี้ยวเส้นเงียบๆแล้วแม่ก็แซว น้องไมด้ากินก๋วยเตี๋ยวสองรอบแล้วนะ รอบสองแย่งกะมะแก่อีกต่างหาก ไมด้ายิ้มเขินๆทำทีเป็นหยิบแก้วน้ำบังหน้า บ่ายนั้นมะแก่เอียดตั้งใจจะลุกมาทำกับข้าวอีก แต่บังดานิดรีบห้าม มะแก่อย่าทำเลยดานิดเป็นห่วงกลัวมะแก่เหนื่อยแล้วเรื่องไฟก็อันตรายด้วยนะ คำพูดจากใจเด็กชายทำให้มะแก่ยิ้มทั้งตาและใจ ลูกหลานอาจไม่พูดคำหวานแต่ห่วงใยอยู่เสมอ บ้านไม้หลังเดิมยังเหมือนเดิม แต่มีกลิ่นอายของความสุขอบอวลมากกว่าทุกวัน เพราะครอบครัวที่รักกันไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่เสียงหัวเราะข้าวจานร้อนและข้อความแซวกันในแชท ก็พอจะทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษได้แล้ว